เนสกาแฟ 3 in 1 สนับสนุนโดยรถยนต์นิสสันทีด้าและนิสสันลาติโอ
เมื่อช่วงที่แล้วฮารูฟึบครับวันติ๊กชิโร่ประท้วงว่าคุณภาคกุ้งเนี่ยไม่ตลกแต่ทำไมรอด เพราะฉะนั้นผมบอกได้เลยว่าช่วงฮารูฟึบเนี่ยนำให้ไปดูกันสดๆเลยนะฮะ 21 สิงหาคมนี้นะครับที่ลานน้ำพุสยามพารากอนครับเตรียมพบกับเกมเผาขนคอนเสิร์ตตกรู ร้องสดเล่าเรื่องกันสดๆตกรูกันเห็นๆครับนี่คือฮารูฟึบเอาดอกครั้งแรกครับพบกับศิลปินนักร้องมากมายสแตม3.50 บาทดาราตลกนี่ก็มีเพียบฮะตุ๊กกี้ชิงน้อยฮะเฮียหมูแล้วก็แก๊งสามชาติแล้วก็ไปกันอีกเพียบเลยนะฮะย้ำกันอีกที 21 สิงหาคมนี้นะฮะบ่าย 2 ถึง 4 ทุ่มสยามพารากอนนะฮะนี่พี่ต้องเห็นในงานเลยพี่ต้องเห็นในงานเลยแต่ช่วงนี้ฮะถึงเวลาที่เรารอคอยยกเว้นดารารับเชิญฮะแจ็คพอตเผาขนสนับสนุนโดยเนสกาแฟ 3 in 1 เนสนี่ได้ 2 คะแนนนะฮะเพราะนั้นได้สิทธิ์ลุ้น 2 แผ่นป้ายเลยเนสกาแฟ 3 in 1 หมายเลข 1 ถึง 6 ครับเนสเลือกไว้ก่อน 2 ป้ายฮะป้ายแรกป้ายไหนดีครับ
5ครับ
เนสกาแฟ 3 in 1 หมายเลข
ครับ
5 และป้ายที่ 2 ฮะ
หมายเลข2ครับ
เนสกาแฟ 3 in 1 หมายเลข 2 ครับอ้าวประจำที่ เราจะมาดูเนสกาแฟ 3 in 1 หมายเลข 5 ก่อนจะดูแบบธรรมดาหรือจัดหนักดีฮะ
ครับ จัดหนักปะจัดหนักครับจัดหนักปะ
โอ้ ฮะ จัดหนักไปเลย
จัดหนักหนักครับ
ถ้าจัดหนักโอเคฉลองสถาไป เดี๋ยวนะฮะเขามาเล่นเกมเขาไม่ได้ค้ายาบ้าครับคุณฮะล็อกเขาขนาดนี้
นี่เหมือนผมโดนจับไปเนี่ย
และเนสกาแฟ 3 in 1 หมายเลข 5 แบบจัดหนัก มันคืออะไร ยัง มันคือ
เสียงมาแล้ว เอ้ย
โอ้ น้องจิ้งเหลนนี่เองฮะแหมโอเค รู้
โอ้ย โอ้ย
เรามาดูนะฮะโอ้ เนสกาแฟที่วันหมายเลข 5 นะฮะแบบจัดหนักครับ น้องจิ้งเหลนน้อยใต้ตีวิตนี่เองโอ้
แค่ป้ายแรกก็เจอกับน้องจิ้งเหลนของเราเข้าไปแล้วครับคุณเนส ทีนี้ป้ายที่สองยังจะกล้าจัดหนักอยู่ไหมเนี่ย
มีประสบการณ์แล้วเมื่อสักครู่จะดูแบบธรรมดาหรือจัดหนักดีละฮะ
จัดหนักครับ
จัดหนักไปเลยโอ้โห ใจมันถึงจริงๆแล้วเว้ยและเนสกาแฟ 3 in 1 หมายเลข 2 แบบจัดหนัก มันคืออะไร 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 รับทรัพย์เห็นเลยฮะรอบนี้ฮะมาดูเลยฮะจัดหนักคูณ2นะฮะ 10,000 บาทคูณ2 20,000 บาท เอาละฮะตอนนี้
ในเมื่อเนสกาแฟเขา 3 in 1 ผมก็จะใส่หมายเลข1ก่อน
ครับ ฮะ
หมายเลข1
เนสกาแฟที่วันหมายเลข1นะฮะเอาเชิญมา โอ้โห
เดี๋ยว
ฮะ
ตามแผน
ฮะ นี่เป่าเรียกตุ๊กแกฮะ เนสกาแฟ 3 in 1 หมายเลข1ครับเลือกเอาไว้แล้วพี่ติ๊กจะดูแบบธรรมดาหรือจัดหนักดีแล้วฮะ
จัดหนักไปเลย
โอ้จัดหนักไปเลย ชอบคนแบบนี้เหลือเกินมา และเนสกาแฟ 3 in 1 หมายเลข1แบบจัดหนัก มันคืออะไร มันคืออะไร
มาแล้วเว้ย
มันคือ โอ้โห
มะลิแม่จ๋ามะลิด้วยโอ้
คือเงิน แหมฉลองวันแม่นี่ฮะ
หน่วงวะ
10,000 บาทหรือ 20,000 บาทนะฮะเปิดมาคูณ2เลยนะฮะ 10,000 คูณ2 20,000 บาท
โชคดีจริงๆครับคุณติ๊กชิโร่นอกจากจะจัดหนักได้เงินแล้ว ยังมีดอกมะลิแถมไปให้ไหว้แม่อีกด้วยครับงานนี้
เนสกาแฟ 3 in 1 ตอนนี้เหลือ3 4 6ครับ มี 20,000 บาท
ช่วยหนูหน่อยนะ
ผมไม่รู้เหมือนกัน ดีๆฮะ
<laughs>
เนสกาแฟ 3 in 1 หมายเลข3มาเลย ทีนี้ จะดูแบบธรรมดาหรือจัดหนักแล้วฮะ
จัดหนักจัดหนัก
โอ้ย เด็กคนนี้หัวใจถวายวัดจริงๆเลยจัดหนักไปเลยยังเฮ้ยอะไรล่ะ มาฮะมา ยังมาชาวบ้านมาล็อกนะ มา เนสกาแฟ 3 in 1 หมายเลข3แบบจัดหนัก มันคืออะไร มันคืออะไร ว้าว โอ้โห
โอ้โห
มันคือตั๊กแตนแล้วตุ๊กแกตามมาดูว่าเฮ้ยอันเล่นอะไรกันวะเรามา เนสกาแฟ 3 in 1 หมายเลข3ฮะมันคือตั๊กแตนนี่เอง
นี่ขนาดเจอแค่ตั๊กแตนยังทำเอาคุณฮารุของเราถึงกับกรีดร้องเลยนะครับคุณผู้ชมน่าสงสารจริงๆ
สรุปเงินรางวัลนะฮะคุณเนสเดอะสตาร์7และคุณติ๊กชิโร่รับไปคนละ 20,000 บาท ส่วนคุณฮารุก็ได้ความเสียบุคลิกไป ขอบคุณดาราเชิญทั้งสามท่านที่มาร่วมสนุกด้วยนะคร
ขอบคุณมากครัับขอบคุณมากครับ
บ ขอบคุณเสื้อพิธีกรจากคลาสสิกโมเดลครับรองเท้าจากมณีสินครับเกมเผาขนความสนุกระยะประชิดตัวครับวันอาทิตย์ช่อง 5 5 โมงเย็นลากันเลยนะครับสวัสดีครับ